ที่เรามีเลือดออกมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้เกิดรอยดำหลังการอักเสบได้นะคะ Pico Laser นะคะ เราจะแบ่งง่ายๆเป็น สอง ตระกูลด้วยกันค่ะ ก็จะมีตระกูลที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นความยาวคลื่น เจ็ดห้าห้า อีกหนึ่งตระกูลก็จะเป็นความยาวคลื่น หนึ่งศูนย์หกสี่ ค่ะ ความยาวคลื่น เจ็ดห้าห้า เนี่ยค่ะ เขาจะจำเพาะเจาะจงกับเม็ดสีสีดำนะคะ รอยโรคที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นโรคฝ้ากระหรือว่ารอยดำต่างๆ อย่างเช่นปานโอตะเป็นต้นค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะที่เป็น หนึ่งศูนย์หกสี่ เนี่ยเขาจะเหมาะกับการทำกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็เรื่องหลุมสิวช่วยรอยดำได้เล็กน้อยค่ะ เราก็ต้องดูที่เป้าหมายนะว่าเราต้องการจะรักษารอยโรคแบบไหน ถ้าสมมุติว่าเป็นรอยดำเฉยๆยังไม่ควรจะก่อให้เกิดเลือดสาดเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราต้องการรักษาหลุมสิวหรือว่ากระชับรูขุมขนเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงเป็นมีเลือดออกเล็กน้อยได้ค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะ การที่เรามีเลือดออกมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้เกิดรอยดำหลังการอักเสบได้นะคะ การทำงานของเลเซอร์นะคะ แสงเลเซอร์เนี่ยจะถูกปล่อยออกมาจับกับเม็ดสีที่เป็น target ของเรานะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราต้องการกำจัดเม็ดสีที่เป็นฝ้า มันก็จะไปจับเม็ดสีตรงนั้น และทำให้เกิดนะคะคลื่นเสียงสั่นสูงนะคะ ถ้าเกิดแรงระเบิดออกมา เม็ดสีที่เคยใหญ่ๆอยู่ มันก็จะแตกออกเป็นฝอยเล็กๆ แล้วก็รอให้ร่างกายเนี่ยมาเก็บกินเม็ดสีเหล่านั้นนะคะ โดยกระบวนการธรรมชาติของร่างกายเราค่ะ ที่ Smith Prive' Aesthetique นะคะ เราเชื่อว่าปัญหาของคนไข้แต่ละคนเนี่ยแตกต่างและก็หลากหลายมากๆเลยค่ะ เราจะเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ในแต่ละคนเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ